สวัสดีครับผู้กอง
นี่อะไรกันจ่าหลุย
ครับผม
ผู้ร้ายมีแค่คนเดียวอ่ะทำไมยกขโยงกันมาขนาดนี้แล้วนี่มาจากหน่วยไหนกันบ้างเนี่ย
อ๋อที่เห็นอยู่นี่ก็นี่หน่วยหนุมานครับแล้วนู่นหน่วยพระรามแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งหน่วยทศกัณฐ์ครับ
นั่นมันรามเกียรติ์หรือเปล่าจ่าหลุยเอาดีๆอย่าเพิ่งมาตลก
ขอโทษครับ
แล้วนี่มันใช่ไหมเนี่ย
ผู้ต้องหาเหรอครับ
หมาเนี่ยฮะไม่ไอ้ทึมป่ะเนี่ยมาร้องคาราโอเกะอะไรให้ฟังอีกวะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่เจ้าทึมครับ
อ้าวแล้วนี่ใคร
อันนี้คือผู้กองบัดดี้ครับผม
ผู้กอง
จากหน่วยเคนายครับท่าน
นี่เหรอหมาแค่นายขาสั้นขนาดนี้วิ่งตามคนร้ายทันเหรอ
ใช่ครับนี่คือหมาแสนรู้ครับไม่ว่าจะยาเสพติดตึกถล่มอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีผู้กองบัดดี้เข้าไปให้การช่วยเหลือทุกครั้งครับ
เข้าไป เฮ้ยเขาฉลาดจริงป่ะ
เขาสามารถคาบคนออกมาได้ครับท่าน
เดี๋ยวคาบกระดูกอะไรหรือเปล่า
คาบคนเป็นคนคนดัก 40-50 โลครับทุกคนคาบออกมาครับท่านครับ
นี่คุณเพอร์เจอร์ปะเนี่ยหมาตัวนิดเดียวเนี่ยไปคาบคนหนัก 40-50 โล
ท่านครับเขาคือหมาแสนรู้ครับเขาใช้เวลาฝึกมาเกือบ60 กว่าปีครับ
ใครเป็นคนฮะนี่แก่กว่ากูอีกเหรอเนี่ย แล้วใครเป็นคนฝึกเขา
จ่าออสครับ
ผมฝึกเองครับผม
ไหนลองโชว์ให้ดูดิ
ไปดิจับ
ช้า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 ไม่เราอะช้าช้า
ไปดิ
ทำอะไรได้บ้างสั่งอะไร
ปากเปิดสั่นไปหมด
บอกให้ครับบัดดี้นอน
นอน เด็กไปดิเด็ก
เด็กคือนอนครับ
เด็ก เด็ก
อ๋อ
นอน
เก่งเก่งเก่งปรบมือดิ
อ๋อเด็ก
ต่อไป
แกล้งตาย
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ย
พอพอพอ
ต่อไปวิ่งตามงู
รถตามปัว
วิ่งตามงู
รถตามปัว
ไม่เห็นวิ่งไปไหนเลยไม่ไปตามปลัวเลย
เจ้าของจริงไหมฮะ
ให้เขา
จริงครับจริงครับ
ต่อไปให้เขานอน
เด็กไปดิ
ให้เขานอน ต่อไปยิงให้เขาตายแกล้งตาย
ไปดิ ปั๊บ
ไปนะรักอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณอันนี้หมาผมคุณ
30,000ครับผมแบบนี้ฮะ3สิ่งครับ
ถามอย่างที่ฝึกมา
นอนยืนเปี้ยงตาย 30,000ครับ
ได้บัดดี้เก่งมากเก่งมากอันนี้จากเคนาย
เคนายครับท่าน
เคนายครับผม
แล้วคุณมาจากหน่วยไหนครับ
กองปราบครับผม
กองปราบเหรอ
ครับ
แล้วทำหน้าที่อะไร
ไข่โจ๊กครับผมไข่โจ๊กครับผม
ผู้กองเอ็ดเวิร์ด
ไอ้เนี่ยมันโจ๊กกองปราบคุณจะมาตลกอะไรเนี่ยมีผลงานอะไรมาบ้าง
10 ปีที่พระราม 9ครับผม
จับคนร้าย
ตามหาเจ้านายหลงอยู่ที่อ่างครับผม
ผู้กองเราเองก็มาด้วยกันนะ
ครับผม
ไม่เอาสิผู้กอง
อ๋อนี่ผู้กองเงียบใช่ไหม
ครับผม
ที่เคยลงข่าวว่าเอารถในกรมเนี่ยไปพระรามสอง
ไปหน่วยอื่นต่อได้เลยครับผม
คุณใจเย็นๆรอให้หน่วยนี้เขาพูดก่อน
ยังไงครับ
แต่แม้หน่วยคุณนี่
รถคันนี้สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
สุดยอดเลยท่าน
ออกมาได้แค่2 เดือนครับผม
เป็นไง
20,000 กิโลครับ
คุณวิ่งจับคนร้ายอะไรนักหนาเนี่ย
ผู้กองเนียบครับผม
ครับผม
ขับไปหาใช่ไหมครับผม
ไม่เอาสิคุณ
ครับผม
อ้าวไอ้นั่นยอมรับเฉยเลย
แต่ผมอยากจะบอกว่าแค่2 เดือนที่ออกมา memory หน้ารถนี่เต็มเลยนะครับผม
ของคุณเหรอครับ
ของคุณเนี่ยแหละครับผม
คุณจะมาห้ามหันกับผม
เอาได้เดียว
ใจเย็นๆนอกจากจะเผาแล้วจะยิงกันด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อคุณนี่มาจาก
กองปราบครับผม
กองปราบนะ
กองปราบ
แต่ทั้งเคนายและกองปราบต้องใจเย็นๆนะพื้นที่ของผมเนี่ยผมเป็นคนดูแลอยู่เข้าใจไหมยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่ในการควบคุมของผม
ท่านอยู่สน.ไหนครับเนี่ย
หลุยบอกดิ จริงเลย บอก เขาเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าเราเป็นตำรวจหรือเปล่า
ท่านหน่วยไหนผมไม่รู้จริงๆครับท่านผมแค่นายอันนี้กองปราบ
กองปราบฮะ
อยู่หน่วยไหนครับท่าน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เอางี้
ครับท่าน
เดี๋ยวถ้ามีคนร้ายมานะสายรายงานมาว่าจะมีคนร้ายเนี่ยนะแฝงตัวเข้ามาในนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นรอคำสั่งจากผมเท่านั้นเข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนประจำที่ครับ
มา
ไป
ผู้กองเอ็ดเวิร์ด
ไปสั่งไม่ทันแล้วมันไปแล้ว ประจำจุดประจำจุดประจำจุดแยกไป
มาดิเยี่ยมมาลูก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน แยกไป ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ามา
โอ้โหกลัวอยู่หลายรอบแล้วเป็นโจรยังไงใครก็รู้
ลบลบลบ ใช่เลยทุกคนทุกหน่วยพร้อมกระจายกำลังเข้าใจไหม เฮ้ยหยุดยกมือขึ้น ยกมือ เอามือลง มอบ
ยกมือขึ้นเอามือขึ้นมาท้าย
ถอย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 ไปถอย
เฮ้ยหมอบลง หมอบลง
ยกมือขึ้นเอามือขึ้นมาท้าย
ไหนตรงร้อยไหนตรงร้อยไหนตรงร้อย
กูบอกให้ยกมือไง
กูบอกให้มือไขว้หลัง
เอามือลงท้าย
เดี๋ยว
มือลง
เดี๋ยวครับผมจะฟังใครดีครับเนี่ย
เฮ้ยนี่มึงเถียงเจ้าพนักงานเนี่ยหมอบลงหมอบลงเลย
ยกมือขึ้นเอามือขึ้นท้าย
ไหนตรงร้อยไหนตรงร้อยไหนตรงร้อย
ลุกขึ้นไป
เอามือขึ้น เอามือท้าย
ไหนตรงร้อย
ยกมือขึ้น
ไหนตรงร้อย
เอามือขึ้นท้าย
ไหนตรงร้อย
เอามือไขว้หลัง
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเอามือขึ้นท้าย โอ้ยแสบคอแล้วเด้อโอ้ยแสบคอแล้วเด้อ
มึงบ้าปะเนี่ยหลายตัวขังร้อยเดี๋ยวคนอื่นกูไม่ติดเลยนะกูจะพอทำได้มึงสั่งเหี้ยอะไรกูเนี่ย ขอ200ขอ200
อ๋อเอามา200
มึงบ้าตำรวจอะไรมาขอตังโจร
อาหารหมา
บ้าปะเนี่ย
อย่าใจเย็นๆ
ถ้าอยู่สน.ไหนครับท่าน
บอยเคนายเข้าไปค้นตัวดมซิมีอะไรบ้าง
ไป
ไปดิไป
เคนาย
ไป ไปดิดมทับมือทับมือทับมือ
เล่าขาวปะเนี่ย
ทับมือ ทับมือ
ออกมานี่ออกมานี่
ได้ครับ
หมอบนอนลงไปนอนราบไปหมอนไปเลยราบไปเลย มีแน่ต้องมีของไอ้เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวดมดิ
ออกไปนี่
ครับครับ
หงายนะ วางตรงตามานี่ วาง ต้องรอเดี๋ยวมานี่สิ นี่นั่นแหละแตะมืออะไรเงี้ย
โอ้ลูกพ่อ
โอ้กูโดนขนาดนี้มึงยังโอ้ลูกพ่อ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ